ฝายชะลอน้ำ
อันนี้ได้นะ
ก็สวยงามนะครับ มัดเชือก
อืมไปดึง
ดูเชือก ไม่แน่น
อันนี้ก็เป็นหักคอแข็ง
นี่เป็นดินทรายนะครับ
ไม่ได้ดึงออก ไปตึงตรงหักคอแข็ง
ดินทราย มันจะอยู่ยาก
เดินหน้าทีละอันเดียว
มัด สวยงามครับสวยงามศิลปะ คนทำก็หล่อครับ มัดเชือกหน้าตาดี ลูกครึ่งญี่ปุ่นไทยครับ ชื่อยูกิครับ <laughs> นะครับเป็นทรายครับเราต้องเอาฟางใส่ก่อน แนบข้างไว้ เพื่อกันมันไหล อันนั้นปูไว้เดี๋ยวหินใส่ ถ้าไม่ใส่ ฟางมันก็จะ เป็นฝายน้ำล้นน้ำจะออกมา จะพัดทรายไปหมดนะครับ ฝนตกลงมา มันก็ร่อนนะครับ